พี่ พี่ตื่นได้แล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บคอยเงียบคอยเงียบ
จะนอนอะไรเยอะแยะอะไปช่วยกันทำงานเร็วๆเร็วๆ
เออ เออ เออเออแป๊บแป๊บ ลงไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไปลงไปก่อนเลย แป๊บแป๊บ เดี๋ยวตามลงไป น้ำลายใครวะ อ่ะฝากฝากนะ
เอาเอาขยะทิ้งด้วยเข้าใจไหม แล้วก่อนไปทิ้งอ่ะไปเก็บของบนโต๊ะก่อน อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะรีบเอาไปทิ้งดิ เอามองหน้า ไม่ได้ดังใจเลย
ขยะก็เยอะใครกินเนี่ย เลื่อนมือเลยกินก็ไม่หมด ขยะมันคุ้นๆเว้ย เรากินนี่หว่า เออหมดละ นี่ใบอะไร ใบกำกับภาษีเนี่ยนะ ไว้ก่อนแล้วกันนะ มือเปื้อนหมดเลยเว้ย น้ำไม่ไหลตัวน้ำไม่ไหลอะตัว
โอ้ยจะบ่นอะไรนักหนาล่ะ
เอ๊ะ
ร้อนก็ร้อน
สู้เลยมั้ย ขยะก็มี โอ้โหเล่น
เดี๋ยวดิ เปิดพัดลมให้หน่อย ร้อนอ่ะ
ผมเริ่มเลย อ่ะตัว ตัวมันเปิดไม่ติดเหรอ
เออเออเออไปไปเอาขยะทิ้งไป
นั่งเล่นสบายนะ
ทำมาเป็นบ่น
เอ้า เฮ้ยถังขยะหาย ถังขยะหายไปไหนอะ เอ้า
จ๊ะเอ๋
เฮ้ย แค่เนี้ย
เดี๋ยว ตอบรายกัน
ใช่คนบ้าแท้ๆ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปสิ เจ้าจะไปไหนน่ะ
ตัวตัวเมื่อกี้เจอคนบ้าตัวเจอคนบ้าข้างนอกด้วย เอ้า เฮ้ย หาย
คือแนนนี่ใช่ไหม
หายไปไหนเนี่ย เฮ้ย ใครเนี่ยทำไมบ้านได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวในนี้มันมืดข้าขอถอดแว่นก่อนสิ เมื่อกี้เจ้าว่าไงนะ
เมื่อกี้จะว่าไงนะใครเนี่ยเข้ามาในบ้านได้ไงออกไป
ข้าพยายามจะบอกเจ้าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ว่าข้าเนี่ยเป็นเทวดา แต่เจ้าเดินดุยๆเข้าบ้านอย่างเดียว เจ้าไม่ฟังข้าเลยนะทำไมเจ้าไม่ฟังข้าเลย
เทวดาบ้านใครแต่งตัวเงี้ยดูสิ เสื้อก็ กินด้านมาเนี่ย รองเท้าเปติกโอ้โห เอางี้ว่าถ้าท่านเป็นเทวดาจริงนะลองบอกสิ ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับชีวิตผมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นไฟก็ไม่มาน้ำก็ไม่ไหลแถมขยะหน้าบ้านยังหายไปอีกมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มันไม่ยากเลย เพียงแค่เจ้าเนี่ยไม่ยอมไปจ่ายค่าภาษีเท่านั้นเองล่ะ
แล้วภาษีมันเกี่ยวอะไรอ่ะค่าน้ำค่าไฟผมก็จ่ายไปหมดแล้วอ่ะ
เจ้าคิดว่าการจ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟอย่างเดียวเนี่ยมันจะไปพออะไร เจ้ารู้ไหมภาษีเนี่ยมันเอาไว้พัฒนาประเทศเลยนะ
ผมไม่จ่ายแค่คนเดียวนะมันจะเดือดร้อนอะไรนักหนา
และเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนแรกเลยไงฮะที่ข้ามาบอก พวกเจ้าเนี่ยมันชอบละทิ้งหน้าที่ที่มีต่อสังคมทำให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมายังไงล่ะ
แล้วแฟนผมที่หายไปอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับภาษีด้วย
เจ้าก็ลองคิดดูเองแล้วกันว่าเจ้ากับแฟนเนี่ยเจอกันครั้งแรกที่ไหน
ก็บนรถเมล์ไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกันล่ะกับภาษีเนี่ย
แล้วรถเมล์เนี่ยมันมาจากไหนล่ะ มันก็มาจากภาษีของประชาชนไม่ใช่หรือไงล่ะ
แล้วผมต้องทำไงล่ะ
มันจะไปยากอะไรล่ะ เจ้าก็ไปจ่ายภาษีสิ
ครับจ่ายภาษีครับ เฮ้ยทางยางมาแล้ว เฮ้ยลมหมุนแล้วไฟดีแล้วน้ำอ่ะน้ำเฮ้ย เอาไปแล้ว
อะไรอะไร
เฮ้ยตัวน้ำไหลเปล่า
ไหล
แล้วแล้วตัวทำอะไรอยู่อ่ะ
ขี้อยู่
โอ้แล้วตัวกลับมาตอนไหนเนี่ย
ก็ไม่ได้ไปไหนเลย
เหรอ
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
การจ่ายภาษีเนี่ยมันดีต่อพวกเจ้าทั้งหลายนะ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจะนำเงินที่พวกเจ้าจ่ายไปพัฒนาประเทศต่อไป และอย่าลืมไปจ่ายภาษีกันด้วยล่ะ บุญรักษา สวัสดี